เครื่องซักผ้าแต่มันช่างร้อนจริงๆที่ฉันนั้นตากผ้าไว้ มันร้อนเหลือเกินมันจะร้อนไปถึงเมื่อไหร่เจจะร้อนร้อนร้อนหรือเปล่าเลิกร้อนได้ไหมบอกหน่อย ที่มีดวงอาทิตย์ส่อง มาหา เครื่องซักผ้ามันช่างร้อนจริงๆดวงอาทิตย์มันมีกี่ดวงแต่ฉันก็รู้ดีเพราะดวงอาทิตย์มันทำให้ฉันร้อนแรง ซะเหลือเกินมั้ง มันทำให้ฉันร้อน มากเลย ฉันไม่มีเวลาจะทำอะไร เลยก็ตามใจ เหมือนทั้งชีวิตนี้ฉันนั้นโดน ไฟ ร้อนหล่น มาสักเท่าไหร่มั้ง ไง โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผู้ชม บ๊ายบาย อี อี จี จี อีซี่